สวัสดีครับ วันนี้ผมพามา ดูที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนู้นจะเป็น ถนนบายพาสสระบุรีนะครับ ประมาณ 500 เมตรตรงนั้นนะครับ ป้ายเขียวๆรถวิ่งไปเนี่ย ที่อยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ ตรงนี้มันจะติดคลองชลประทานนะตรงเนี้ย ป่ารกๆนี่เห็นน้ำไหมครับ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นถนน จากหนองแค นี้เข้าเมืองสระบุรีเนี่ยประมาณ 500 เมตร ตรงนี้ 13 ไร่นะครับ ขายตรงนี้ 13 ไร่ 3 ไร่ ดูก่อน เห็นน้ำไหมครับคลองอยู่ข้างเนี้ยเนี่ยคลอง นี่ด้านหน้า คลองนู้นนะครับ ที่ 13 ไร่จะอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะเป็นป่ารกอยู่ตอนนี้ ตรงนี้ครับ ดูไปกันนะครับ ที่ 13 ไร่ ตรงนู้นจะเป็น ถนนบายพาสสระบุรีนะครับเห็นรถวิ่งอยู่ตรงนู้นนะประมาณ 500 เมตรเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นถนน มาจากบายพาสสระบุรีนะครับฝั่งตรงข้าม ไอ้ ถนนเส้นนี้ก็เข้าได้นะเมืองสระบุรีที่เป็นลูกรังนี่ครับ ยังไม่ได้ทำลาดยางนะ เห็นไหมครับรถวิ่งอยู่นู้น นี่ที่จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นป่าตรงนี้ 3 ไร่เนี่ย ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับเป็นที่ หญ้าขึ้นอยู่เป็นป่าขึ้นอยู่ นี่นะครับ รกๆตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นคลองนะครับเนี่ยตรงนี้ ตรงหญ้ารกๆตรงนี้คลองใหญ่มากนะ ตรงนั้นก็เป็น ทางเข้าบายพาสสระบุรี ทางที่ไปทางหลังนี่ก็จะเป็น มาจากหนองแคนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับตอนเย็นๆ เงียบดีมากเลย นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อยู่ข้างบายพาสสระบุรีประมาณ 200 เมตรได้มั้ง 200-300 เมตรนี่แหละครับเห็นรถวิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ สร้างทำบ้านจัดสรรได้เลยตรงนี้ โอเคครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ